Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดยพีนะผมจะมาพูดถึงสเปคของมือถือจากค่าย Tecno นะฮะ นั่นก็คือ Tecno Phantom V Flip นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป เปิดตัวไปสุดแล้วนะครับผมสำหรับมือถือฝาพับของค่าย Tecno นะฮะนั่นก็คือ Tecno Phantom V Flip นะฮะ ซึ่งมากับดีไซน์ด้านหน้านะฮะที่เป็นจอวงกลมนะฮะ ซึ่งดูแปลกตาไม่เหมือนกับมือถือฝาพับของค่ายอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะครับสำหรับขนาดของ Phantom V Flip นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ถ้ากางออกมานะผมความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 7 มิลลิเมตรแล้วถ้าพับนะฮะความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรน้ำหนักนะผมจะอยู่ที่ 194 กรัมนะฮะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นพลาสติกนะฮะ ขอบของตัวเครื่องนะครับผมเป็นอลูมิเนียม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอเมื่อกางออกของ Tecno Phantom V Flip นะฮะ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.9 นิ้ว เป็นหน้าจอ Foldable LTPO AMOLED นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 1,000 nit นะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ 413 ppi ส่วนหน้าจอด้านนอกนะผมจะเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ซึ่งดีไซน์ให้เป็นวงกลมนะฮะ ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 1.32 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ 352 ppi ความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ 800 nit นะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน13 ครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน13.5 นะครับสำหรับ Tecno Phantom V Flip นะผมโดยใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity 8050 นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร GPU Octa Core นะฮะ GPU จะเป็นของ Mali G77 MC9 นะฮะมาดูต่อกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะฮะสำหรับ RAM นะผมจะให้มาอยู่ที่8 GB นะฮะ ROM นะครับผมจะให้มาอยู่ที่ 256 GB นะฮะโดย ROM เนี่ยจะเป็นแบบ UFS 3.1 นะฮะ นอกจากนี้นะครับผมตัวเครื่องยังสามารถเพิ่ม RAM นะฮะ ซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก8 GB ผ่าน Virtual RAM นะฮะ รวมเป็น 16 GB นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องของ Tecno Phantom V นะฮะ จะติดตั้งกล้องมาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ โดยความละเอียดของกล้องหลังนะผมจะอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.7 นะฮะ รองรับระบบ PDF นะครับ ส่วนกล้องที่ 2 นะผมจะเป็นกล้อง ultra wide ความละเอียดจะอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 นะครับ กล้อง ultra wide ก็รองรับระบบ PDF นะครับ กล้องหลักเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 60 frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.5 นะฮะ กล้องหน้าเนี่ยรองรับระบบ PDF ด้วยนะครับ กล้องหน้าสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 2K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 60 frame rate นะฮะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับผมรองรับเสียงแบบสเตอริโอนะฮะ ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้นะฮะสำหรับการเชื่อมต่อนะฮะ Wi-Fi จะรองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ โดยสเปคเคลมว่าชาร์จ 15% นะผมจะได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ที่ 50% นะฮะสำหรับสีที่เปิดตัวมานะผมมี 2 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Iconic Black แล้วก็ Mystic Brown นะฮะซึ่งราคาตอนนี้นะผมยังไม่มีประกาศออกมานะผมยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย